สมาคมผู้จัดพิมพ์ และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย PUBAT จัดงานใหญ่เอาใจคนรักการอ่าน และลานตาไปกับหนังสือมากกว่า 1 ล้านเล่ม หนังสือเปิดใหม่กว่า 3,000 ปก จาก 340 สำนักพิมพ์ บนพื้นที่กว่า 20,000 ตารางเมตร ในงาน มหกรรมหนังสือระดับนานาชาติ ครั้งที่ 28 Book Expo Thailand 2023 งานนี้พบกับนักแสดงสุดฮอต ตัวตึงคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักการอ่าน อู๋ธนบูรณ์ เกียรตินิรันดร์ มาร์คปาหุน จิยะเจริญ ภวิน กุลการัญยวิทย์ วิวเบญญาภา จีนประสม จูนวันวิมล เจนอัศวเมธี และฟอร์ดอรัน อัศวสืบสกุล ที่จะมาร่วมแจกความสดใส พร้อมให้แฟนๆ ได้กระทบไหล่แบบใกล้ชิด รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ครั้งที่ 28 นะครับ จะจัดขึ้นในวัน ที่ 12 ถึง 23 ตุลานี้นะครับ วัน เปิดงานเนี่ยจะจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเราจะเปิด 11 โมงเช้านะครับถึง 4 ทุ่ม แล้ว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเปิดเวลา วัน 5 10 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับครับ ก็ในครั้งนี้เนี่ยแนวคิดของเรานะครับเป็น Book Dream นะครับ Book Dream เนี่ยก็คือปกติเนี่ยคือหนังสือในฝันนะครับ ใน Book Dream ก็คือเราจะเติมเต็มให้กับ นักอ่านความฝันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในงานนี้นะจะพบมีนิทรรศการนะครับ จะพบกับ50 ปี 14 ตุลานะครับ ในงานนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านตัวหนังสือนะครับ และอีกกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งเนี่ยก็เราจะร่วมกับสมาคมป้ายยานะครับ จะทำ Book by Date คือเป็นหนังสือแลกหนังสือนะครับ ในงานและอีกงานหนึ่งเนี่ยก็คืออีกโครงการหนึ่งเนี่ยจะเป็นครูแบทนะครับ มีการประกวด ละการทอล์กโชว์นะครับ ก็คือจะเป็นป้ายยานะฮะก็ จะให้มารีวิวพูดเกี่ยวกับ หนังสือที่ตัวเองฝันไว้นะครับ ในคอนเซปต์ที่ Dream of Speed นะครับนี่สีหนังสือในฝันของฉันนะครับ แล้วก็ เราจะเริ่มออดิชั่นครั้งแรกนะครับ คือจาก TikTok นะครับ จากนั้นเนี่ยกรรมการเนี่ยก็จะเลือกคัดสรรมาทั้งหมด 10 คนมาประชันกันวันสุดท้ายในวันที่ 23 นะครับ เวลาบ่าย 2 10 ท่านนะครับ วัตถุประสงค์ในความคาดหวังเนี่ยคือเราก็หวังว่านักอ่านเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ 20% จากครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราที่เราสำรวจมานะครับ ก็ มี1,300,000 คนนะที่มานะครับยอดขายเนี่ยในงานเนี่ยทั้งหมดก็340 ล้านนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังไว้เติบโตประมาณ 20% นะครับจากยอดขายเนี่ย400 ล้านนะฮะแล้วก็เป็นยอดเข้าชม คนเข้าชมงานเนี่ย1,600,000 คนครับที่เราคาดหวังไว้ครับครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายกับสำนักพิมพ์เองนะครับเพราะตัวสำนักพิมพ์เองเนี่ยก็มีความคาดหวังนะฮะว่าทิศทางของหนังสือเนี่ยมันจะไปได้ต่อไหมนะฮะเขาก็เป็นการท้าทายก็คือจองบูธเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะฮะมากขึ้นแล้วก็เปิดตัวหนังสือเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เปิดตัวหนังสือเยอะที่สุดนะครับมีมากกว่า 3,000 ปกนะครับ แล้วก็เขา มีสำนักพิมพ์เนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยทั้งหมด340ครับสำนักพิมพ์ครับ
งั้นผมถือว่าเป็นการเชิญชวนละกันอยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รักในการอ่านหนังสือหรือว่าชอบหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยลองอ่านก็อยากให้เปิดใจลองมาอ่านดูนะครับผมก็งานนี้เป็นเรียกว่างานใหญ่เลยใช่ไหมครับผมก็อยากเชิญทุกคนนะครับเข้ามาร่วมดูร่วมอ่านด้วยกันนะครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากโควิดนะคือหนังสือเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมากนะฮะจากยอดขายเนี่ยรวมตลาดของท้องตลาดนะครับพุ่งขึ้นเนี่ยไป 1,500 ล้านเนี่ยคือ จากวิกฤตจากครั้งที่โควิดมานะฮะไอ้หนังสือเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะฮะจากการปรับรูปแบบของสำนักพิมพ์เองด้วยก็ปรับตัวกัน การนำเสนอรูปแบบต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนังสือเล่มละเป็น box set มั่งละเป็นอะไรบ้างละครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะให้มางานนะฮะมาดูท่านจะพบหนังสือกว่าล้านเล่มมาที่ในงานนี้ครับ